สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายพายกสิมา ก้นหนันผัก แปะผักกาด ก่อนเด้อจ้า แปะผักกาดขาวจ้านี่จ้า ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะนี่ ผักกาดขาวไว้ถ่ายกินกับ บำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะกินกับหยังได้เบิดเนาะค่ะเนาะผักกาดขาว ผักกาดขาวจ้า แล้วก็สิปลูกผักบัวใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อวานนี่บ่แม่นผักบัวแขกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิปลูกใหม่ นี่ค่ะซื้อมาใหม่ค่ะนี่ผักบัวแขกเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวหัวอันเก่าปลูกมื้อวานเอาออกเนาะค่ะเนาะย่านมันบ่เกิดแม่ ก็เลยสิเปลี่ยนเป็นไหน หัวผักแขกก่อนจ้านี่ ย่านมันบ่เกิดค่ะ เป็นหัวใหม่ๆเนาะค่ะเนาะย่านบ่เกิดแม่ โอ้มันสิเกิดอีหยัง จะออกนออยู่หรอกวะ โอ้กำลังปงนออยู่นี่
โอเค ไปตีเอา
เห็นไหม
ละเอานั้น
อ่ะมันออกนออยู่แล้วนี่แม่เฒ่าเรา
เออ
ฮะ อะ ที่เกิดอยู่วันนี้
อืม
ปลูกไม้ละ
ไม่
อือ
ตามประกาศออกเลย
มันหนังอยู่ไส ก็ใหญ่ก้นนั้นสิ
ว่ามันน้อยเดียวนึง อันนี้ตาปลูกพริกนั้นนี่
อันนี้มันออกนอแบบเนี้ย
ออกบ่ต้องลื้อเลยเว้ย
แต่ว่ามันสิบ่นั่น
เอาฝุ่นมาปก
มันก็เกิดมากอยู่ น่ะก็พอจะไป
เอาแล้วจะเผ็ด เอาลงเลิก
เกิดอยู่เนาะ
ๆเอาฝุ่นมาปกนี่ปกงอตรงก่อน เมื่อถอน
อันนั้นปลูกไม้เนาะอันนี้ปลูกนานไหมเอาเนี่ย
อันนั้นนั่นถอนกินเอาใส่นี่
บ่แม่น
นี่
ไหน
ถอน
บ่แม่นเด้อ
นี่พี่อันต่อมานี่ เนี่ย
ใส่ เนี่ย
โอ้ยนี่ อันละ
ถ้าเกิดอยู่มันออกนอก มันออกหากอยู่ แต่ว่าเพิ่งไป ออกหากอยู่แต่ว่ามันสิบ่เกิดมันหาเดี๋ยวมันเกิดเนาะค่ะรอมันก่อน ว่ามันออกหากอยู่ค่ะ
โอ้โหก็ได้ขึ้นเดียวนึง
เออ เป็นไงแล้วก้นแปะผักกาดเนาะค่ะเนาะจ้ะ แปะผักกาดผักกาดหยอเนาะค่ะเนี่ย
ผักกาดหยอ
หยอผักกาดหยอ อันนั้นมันสไลด์นั่น เบิดขึ้นไม่เบิดเบิดขึ้นเนี่ย
ยามเว้นบ่เปิดหรอก ถ้าเปิดแต่ยามคืน
ก็จะว่าเมื่อคืนก็นอนก็บ่หลับจ้ะ
เออเห็นว่าเปิดฮอด6 ทุ่ม
วางน้องเด็กไปแล้ว ยังไง นี่ โอ้ยมันเปิดเงี้ยมันยาก
กวนซื่อๆนี่ ยามหลับยามนอนเปิดแต่ว่ายามนี้มันยังบ่เปิดตรงนี้
กวนคนไง
อืม
เรื่องคนไง
อย่างคนได้ดีกันหน่อยที่
จะบอกเนี่ยขอไม่เห็น ผมยัง บอก ผมไม่โทรศัพท์
อืม
เออโอ้บ่ได้แม่เลย
นี่กวดมาทั้งลูกๆเลย เอาดินมาใส่พี่
เกี่ยวข้าวไปใส่บ่ เจ๊ จังบาง
เดี๋ยวพ่ออยู่อันไหนก็ได้ หมูเลย พ่อปัน
เฮ็ดอีหยังเนาะมันก็ยังแต่เปียงไฟมันล่ะ บักหมูนี่
เอาก็เป็นเราก็พ่ออยู่ดิ
แต่มันเบาล่ะ เป็นไง
รักษาได้จังกี่ห่อเด้อกันเนาะ
เนี่ย กันบ่หนาวกับมือบ่งอ
วันนี้
อากาศหนาวห่ออยู่
กินอยู่กับกัน ยากันหนักกันบ่ฉีดไป รักษาบ่งบ่ได้ กะหล่ำเอื้อนกะหล่ำฮ้อน คันมันได้เก่าแน่หันแล้วเลย
เนี่ย
เขาแน่
โอ้ย จะบ่ว่าสิปลูกดอกเขาเอาเอิ้นไปเอา เอามาแต่ใส่หมูอีจานมาปลูก
ข้าน
แต่ถึงมันมีบางปลูก มันปลูกของเต็มเลยอีจากอะไร
เนี่ยผักบัวมื้ออื่นเฮ็ดงานนี่ปลูกเนี่ย เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอา
น้ำมันก็ถอบัน นี่ปลูก
ว่าเศร้าหมดแล้วมันเศร้าเป็นไงล่ะ
น้ำมาน้ำมา
เพิ่มพลังกันเดี๋ยว มีตัวเพิ่มพลังกัน
แปะผักกาดไว้ถ้ากินอันกับตำหมักสมก่อนจ้าผักกาด แปะผักกาดไอ้ผักกาดหยอนะคะผักกาดขาว
เพิ่มพลังหมดตัวกัน
ยายพาสิพาแปะผักกาดเด้อค่ะเด้อบัด แปะผักกาดขาวค่ะ เอาไว้ลวกกระป่นเนาะค่ะเนาะจ้า ในลวกกระป่น ผักกาดขาวค่ะ ขาวปีเนาะค่ะเนาะจ้า กาดขาวปี ค่ะเฮ็ดแปลงแล้วค่ะนี่ บัดนี้ก็สิรดน้ำแล้วก็สิทำการปลูกเนาะค่ะเนาะจ้า ผักกาดขาวค่ะแปะไว้ รดน้ำแล้วก็สิเฮ็ดทำการปลูกเลยค่ะยายไผ พ่อใหญ่เรารดน้ำก่อนจ้า โอ้ยแต่แนวนี่มาเอาแนว ตู ผักกระตูขาวแนว เอาตั้งผีก้อนค่ะ
เดี๋ยว
รอน้ำค่ะรอน้ำ หดแล้วก็จังค่อยสิปลูกเนาะค่ะเนาะ ค่อยพ่อใหญ่หดน้ำอยู่ค่ะ
เฮ้ยยังไปปลูกเด้อนั้น ลกผักชีไปอ้อมปูเด้อนี่
เอาขอเก็บไปได้ก็มี
งามบ่พอซื้อแต่ผักบัวใส่อะ นี่บักพริกไปแก้วเบิ่งไงเด้อนี่ มันสิเผ็ดบ่นี่
เดี๋ยวจะมาผูกกัน ไอ้กันยางดีเลย แล้วยายอิงเอาลูกเขย
หือ
ยายอิงเอาลูกเขยจ้ะ ไปอันบูชาหมอน
เออ
ตอนนี้อัน
เดี๋ยวบอกไปเอง
อย่าลืมเหรอ
กวางตุ้งอันนี้ให้มันแก่เป็นดอกเด้อเนี่ยมันเป็นหน่วยนี่ ก็ยากไปไว้อยู่
อันนั้นมัน เป็นดอกไว้ด้วย ต้นสีนั่น สีเขียว
แต่ยก้มข้างหลายเด้อ เดี๋ยวคนต้องด่า มันดอนขึ้นเบิดขึ้น มันโป่งห่าง
มันโยกมันโยก โค้งหัก
ลบไปเด้อ
<coughs>
คน มีผู้ย่ำบอกมาสิ
ไปเจ้าไปบ้าน
โอ้
น้าก็ไปบ้านผู้ย่ำก็ไปบ้าน บ้านเจ้าของ ก็ว่าแม่เสร็จเนาะ <coughs> มีไหมเนาะ หาแม่หาแม่หาพ่อ
ตอนที่รถผู้ใดไป
น้องไปตรงผู้ย่ำ
ผู้ใดที่ส่ง
บักผู้หัวอีเอ็ม
โอ้ มีรถสิ
แบบนี้เดี๋ยวรถผู้ย่ำ อุ้ย
โอ้ รถเดียวกับผู้ย่ำก็มีสิ
นี่เดี๋ยว
ที่
พี่ว่าเป็นซื่อๆ
เดี๋ยวคือบ่หัน เดี๋ยวคือเจ้าวันนะ
คือข่อยเด้ อย่าน เจ้าเนาะ
ครับ บ่ต้องเอาเบิดดอกมันเอาบ่ได้บ่ต้องเอาเอาส่ำนั้นแหละ
นี่ละ
บ่ได้ปกมันดอก
มันยังก็ยังมันยังก็ตาย
ละ
แต่คันบ่ปกตายไปดิ ตายยังบ่ปกวะ
เอาวางนี่แหละ
โอ้ย อันนี้มันผักอ่อน เนี่ยผักเนื้ออ่อน ต้องปลูก เดี๋ยวผักนั่นมาปลูกเพื่อต้อง
นี่ก็ปลาสแลมมัน
ผักแค่นี้ก่อน บีบแน่น
พอแล้ว
ๆมันเหี่ยว
มันจะขึ้นบ่ได้
เอาบีบไว้มันเหี่ยวถึง น้ำหมดไป
ออกโลดสิหด น้ำแห้ง
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แปะผักกาดเสร็จแล้วค่ะ
เอานี่ออก แกสิหด คันสิปลูกนั้นนี่ก็
ไปน้ำไม่ล้างมือเนี่ยไป น้ำมาล้างมือหน่อย พุ้นน่ะจ้า มือปลูกผักค่ะ มีแต่ดินค่ะ ปลูกผักค่ะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยก็ได้กินตลอดนะ ก็เอาปุ๋ยมาใส่ตลอด ผักกาดนี่ก็ได้กินตลอด
เอาล้างที่แล้วก็เทลงผักกาดนี่
เดี๋ยวไปหดมันอีก
หดสิ
เป็นแผลไหมนี่
โอ้ ก็หดเปียกแล้วนี่ โอ้ย นี่มาหดน้ำนี่อีก เอาไข่
แล้วนะ เขียวๆ มันก็ได้เนาะ
เอาไข่ย่างออกนี่ แต่ว่าสูบหมู่นั้นบ่ได้นี่ หมู่นั้นดี
ปุ๋ยมาใส่
กินได้ตลอดเลยหมู่นั้น หมู่นี่ นี่ พันธุ์นี่ พันธุ์นี่กับพันธุ์นั่น
อันนี้บ่หวานเด้นี่
โอ้
พันธุ์นี่จางจ้ะ
โอ้
พันธุ์นี่มันบ่หวาน พันธุ์เขียวๆ นี่ อันหมู่นี่หวานเด้อ ขาวๆ นี่ จับคนละพันธุ์ เอาไปหดนั่นนั่นนี่นะ หดผักกาด
บ่ละ
เออ อุ้ย จริงๆ แต่ติแม่
มาตั้งกินคนนี้
ขอโทษ ขอโทษ
โอ้ย
โอ้ย บ่เห็นเนาะ ขอโทษค่ะ ค่ะ หดบ่ทันทั่วเนาะค่ะเนาะจ้ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ยายพายปลูกผักเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ยายพายก็สิขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าปลูกเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะ ปลูกผักเสร็จแล้วค่ะ ปลูกไอ้ผักกาดหย่อเนาะค่ะเนาะจ้ะ ไว้ถ่ากินกับป่น ถ่าลวก ถ่ากับตำบักหุ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
คือว่าถ่ายทำปลูกอีปูแน่น